นี่เราเราเสียวไหมเอ้า
ไม่อะมั่นใจด้วยครับได้แข้งดอกนั้นด้วยครับ
ไม่เสียวเหรอ มั่นใจมั่นใจดอกไหน
ดอกไอ้พอจับขาปั๊บเหวี่ยงคืนนะครับใช่
โอ้
ครับมันมันมั่นใจเลยครับผม
มั่นใจตรงนี้ เหรอรู้ไหมว่าชิงตามกัน
ครับว่า น่าจะเบียดเบียดอยู่
เบียดเบียดอยู่ใช่ไหมเราไปได้ยกไหนบ้างเนี่ยอาวุธเรา
ครับผม มาเรื่อยๆครับมาเบียดยกห้าครับผมว่า
เบียดเบียดเบียด
อาวุธผมเข้าด้วยนะ
โอ้หมดไหมวันนี้
นิดๆครับพอมาแผ่วยกห้านิดๆครับ
อ๋อมาแผ่วยกห้าแต่ก็ยังมั่นใจอยู่
ครับผม ครับผมครับ
ฝั่งของเพชรชาก้าเขาบอกว่ายกสี่เนี่ยเขาเขามั่นใจว่าเขาได้เปรียบเราเราเรารู้สึกไงในยกสี่
ผมว่าสูสีนะครับ
สูสีเขาบอกว่าที่สิ่งที่ทำให้เขามั่นใจคือจังหวะเขาฟันศอกเราแล้วเลือดกำเดาไหลตอนนี้เรามองยังไงครับน้อง
ครับผม อ๋อ ผมว่าผมก็ไม่ได้ซึมอะไรนะครับ ผมปกติ
เออแค่เลือดกำเดาไหลอย่างเดียวอืม
ใช่ครับใช่ ถ้าซึมผมว่าโอโอเค
อ่า ถ้ามีอาการซุดเมาหรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีผล
อ่าใช่ใช่ครับนั่นนะ ครับครับผม
อ๋อ
พิกัดนี้โอเคไหม
โอเคครับ โอเคครับ
โอเคเลยใช่ไหม
ได้ครับผมก็
ไฟต์ก่อนเนี่ยเราไปพลาดใครอ่ะ
เป็นลุงครับคนเดียวครับผม
จำได้ไหมเพชรลุง
ต่อยบ้านเขาด้วยนะ
เพชรลุง
ครับผม
ไปแพ้ที่ไหนนะ
แพ้เกาะสมุยครับผม
พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับผมเขา
ถ้าเกิดว่าได้ชกกันใหม่โอเคไหม
ได้ครับได้ได้ได้
อ่ะบิ๊กบางทีอ่าอ่าผู้ช่วยโบเตอร์อยู่นี่โอเคไหมบางที
ถ้า ถ้า ถ้า
นู่นพี่ตีเมื่อกี้ฝั่งนู้นเขาบอกขอร้อยสิบเก้านะ
เออพี่ตีพี่ตีโอเคไหม โอเคไหมได้ไหม
โปรโมเตอร์ว่าอะไรครับได้ครับได้
ไม่กับเพชรลุงนะเพชรลุงนะ
ครับผมได้ได้ครับ
ถ้าเกิดมีโอกาสขอแก้มือ
ได้ครับ
อ่า
ครับผม
แก้มือที่ไหน
ที่ไหนได้หมด
เราเขาจัดไหมเราเขาจัดไหม
ครับ
เอ้าอยู่อยู่จังหวัดไหนเนี่ยจังหวัดไหนจังหวัดไหน
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลย อยู่พัทลุงครับผม
พัทลุงเหรอ
ครับผม
บอกพี่น้องชาวพัทลุงหน่อยเอ้าพูดใต้ได้ไหมเนี่ย
พูดได้ครับ
อ่าโอเคเอาบอกกันเลยบอกเลยน้องบอกเลย
ก็คุณหมาครับ วันนี้ผมทำทำได้แล้วครับ
อ่า อ่าเออฉีดเท่าไหร่วันนี้ได้
ประมาณหกเจ็ดหมื่นครับ
หกเจ็ดหมื่นเหรอใคร
ยินดีด้วยครับน้อง
ครับผม
ให้ใครให้
ชาย
ใครให้
มีนาดอนมีพ่อเลี้ยง
โอ้
แสงมีน้ำนิด
หกเจ็ดหมื่นนะโอเคนะหกเจ็ดหมื่นนะเอาล่ะครับผมอ่ะยินดี
น้ำนิด ครับผมใช่ครับ
มณีแดงเราหายไปนานกี่เดือน
ด้วยยินดีด้วย
ไม่ครับผมไปต่อย.